สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมหนองน้ำอีกแล้วนะคะ หนองน้ำที่นี่นะคะ เป็นหนองน้ำคลองไส้ไก่ที่เคยพามา แล้วก็พามาอีกนะคะ ทุกคนดูสิคะดูสิคะคลองไส้ไก่ที่ทอดยาวไปแล้วก็ทอดยาวมานะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีน้ำเข้ามา แต่ว่าน้ำขุ่นเล็กน้อย สีเป็นนมเลยทีเดียวนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็คือคลองไส้ไก่ที่ให้น้ำในการที่จะมาหล่อเลี้ยงนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเรา แต่ว่าตอนนี้ก็คือฝนตกลงมาแล้วเราไม่จำเป็นอะไรมากมายเราก็เอาไว้นะคะ เอาไว้เพื่อชมปลาชมวิวนะคะ แล้วก็เผื่อฝนทิ้งช่วงเราก็จะได้มีคลองน้ำนะคะ ในการส่งน้ำไปให้กับต้นไม้ของเราเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะนี่คลองน้ำนะคะที่ทอดยาวมาจากนู่นนะคะ มาจากน่าจะไกลอยู่นะคะ มาจากทางอ่างเก็บน้ำแล้วก็ค่อยๆเลียบมาเลียบมานะคะ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะพิชาก็พามาชมวิว มาชมทิวทัศน์ มาชมบรรยากาศข้างคลองน้ำของเรานะคะ แล้วก็นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะยังเป็นเวลาที่น้ำไม่ขุ่นไม่อะไร เราก็สามารถที่จะพักน้ำไว้ใช้ยามจำเป็นแล้วก็ขาดน้ำได้นะคะ ทุกคนนี่ดูสิคะ น้ำก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้เป็นป่าเล็กๆที่นิชาเคยมาหายานาง มาเก็บผักอีทกเก็บอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้นิชาก็พามาชมบรรยากาศเลียบคลองน้ำเห็นไหมคะคลองน้ำของ เลียบคลองน้ำมานะคะ ทุกคนบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะคะ หลังฝนตกนะคะ ดูสิคะ หลังฝนตกมีต้นไม้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ต้นหญ้ายอดหญ้าของเราบรรยากาศดีดีค่ะ ทุกคน <laughs> มีเสียงนกด้วยนะคะ ทุกคนมีเสียงนกมีบรรยากาศนะคะ แล้วก็มีหนองน้ำนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ แล้วก็มียอดหญ้านะคะ ทุกคนบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เราก็มาชมวิวมาชมทิวทัศน์หลังฝนตกกันบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็คลายร้อนไปได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ดีชมหนองน้ำนะคะ ทุกคนบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ก็พาเลาะเลียบลำคลองหนองน้ำไปนะคะนี่เป็นหนองน้ำคลองไส้ไก่นะคะ ทุกคนนี่นิชาก็พามาชมบรรยากาศนะคะ <laughs> เห็นไหมคะดูสิคะบรรยากาศค่อนข้างดีข้างหลังก็เป็นป่าละเมาะป่าเล็ก ๆ ที่เราเคยมาเก็บเห็ดกันมาเก็บผักอีทกมาเก็บผักต่างๆกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็เดินชมบรรยากาศเชิญชมอะไรไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ5 โมงกว่าไปแล้ว บรรยากาศยังดีอยู่เลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ก็เย็นสบายสดชื่นนะคะ ก็ ทำให้เรารู้สึกว่าโปร่งโล่งมากทีเดียว เห็นไหมคะทุกคนดูสิคะ บรรยากาศนะคะ ทุ่งก็สีเขียวนะคะหญ้าก็สีเขียว สีเขียวนะคะ สวยงามมาก มีเสียงนกนะคะ เสียงนกร้องนะคะ ด้วยนะคะยามเย็นๆก็จะมีเสียงนกร้องนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศมาชมคลองน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ มาพูดคุยมาทักทายกันนะคะ ทุกคนเอาบรรยากาศยามเย็นนะคะ ดูสิคะบรรยากาศธรรมชาติของเรานะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลทางผ่านที่ทำงานนะคะ กับโลกสีเขียวกับทุ่งสีเขียวกับคลองน้ำแล้วก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ สดชื่นมากๆค่ะ